บทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร ปุตตะกาโม ละเภปุตตัง ธะนะกาโม ละเภธะนัง อัตถิกาเย กายะยายา เทวานัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัตถเกเตมุนิสรา สีเสปติฏฐิโตไมหัง Putto Thammo ทวิโลจะเน สังโฆปติฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทะราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะประภังกโร นิสินโนสิริโสพันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสี จิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะ อุปาลี นันทะสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสา40มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเต40มหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา จลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา Ratanaṃ purato āsi, dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi, vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi, sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.